Episode ตามใจพลอยมาประมาณแบบ 5 episode แล้วในการไปแบบ Dream World เอย Safari World เอยวันนี้จะมาในที่ที่คริสชอบบ้าง นั่นก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเอง จะบังคับพลอยทำน้ำผลไม้ปั่นกินที่บ้าน มาแล้ว
สูง
มา
วัย
กิจกรรมสูงวัยคนเลวพลอย เราต้องทำน้ำผลไม้
โอ้สบายมากทำบ่อยทำบ่อย
แครอทก่อนอะพลอยหยิบเลยเขียนด้วยเขียนด้วย
เห็นด้วยอีก
ผลไม้ต่างๆเนี่ย
เอาเบอร์รี่ไปหน่อยไปเบอร์รี่จัมโบ้มาในราคาเท่าไหร่เนี่ย
มีตรงนู้น189 บาท 2 อัน
อ่ะไป189 บาทสี่รออะไรอ่ะ เอาไปเลยสอง
นี่ไงได้แล้วอันนั้นเก็บ
เพราะว่าพี่คือซื้อเบอร์รี่เยอะไปนะ
เบอร์รี่คือเป็นผลไม้ที่มีวิตามินเยอะที่สุด อยากได้แครอทอีก จริงๆต้องมีลูกพรุนด้วยนิดนึงนะคะ จริงๆเขาก็มีปั่นให้นะ แต่เราต้องปั่นเองเราต้องปั่นเองอ่ะพลอยมีความสุขมากเลยอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาปัดเอง
นี่เมลอนไหมเมลอนไหมอยากมีลูกพรุนอ่ะ นี่ส้ม องุ่นดีกว่าองุ่นดีกว่าป้าคะ
น้ำตาลเยอะน้ำตาลเยอะไม่เอาเลยจริงน้ำตาลเยอะเอาเก็บเลยจ้า
อ่ะสตรอเบอรี่อีกอันหนึ่ง เฮ้ซูเปอร์มาร์เก็ตปกติมันจะมีราสเบอร์รี่
เต็มเลย
เยอะมาก อ่ะ1 2 3ไป
อ่ะพี่คือจัดแจงไปก่อนนะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนไปก่อนนะ
อยู่ ไปไหนอะ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง
รับค่ะ รับค่ะ รับค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนใจรับแบรนด์ชนิดไหนดีคะซื้อฝากหรือว่าซื้อทานเองคะ
ซื้อฝากค่ะแล้วก็อยากจะได้อันที่แบบบำรุงสุดให้มันแบบดีขึ้น
อ๋อก็ของเรามีวิต้าพูลแล้วก็วิต้าเบอร์รี่นะคะวิต้าเบอร์รี่ค่ะบำรุงสายตาค่ะตัวนี้ช่วยในการมองเห็นค่ะตาแห้งตาล้าตาเบลอนะคะ
ใช้สายตาเยอะอย่างพี่คริสนี่ก็ต้องใช้เยอะเล่นโทรศัพท์เยอะ
ใช่ค่ะ
และอันนึงอะคะสีม่วงเนี้ยค่ะ
อีกอันหนึ่งสีม่วงวิต้าพูลช่วยเรื่องระบบขับถ่ายแล้วก็ผิวพรรณนะคะสองคุณประโยชน์ในขวดเดียวก็ระบบ
ม่วง ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้สองอันรวมกันอย่างนี้มีแบบเซตไหนที่แบบทำด้วยกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็จะเป็นกระเช้าใหญ่ด้านบนเลยนะคะ
โอ้
ได้ทั้งวิต้าพูลแล้วก็วิต้าเบอร์รี่ค่ะ
แล้วหนูจะเอาลงมายังไงดีอะ
ได้ค่ะเดี๋ยวให้นะคะตัวนี้ของเราปีนี้ก็จะมีการ์ดน้องมะม่วงแถมให้ด้วยนะคะค่ะให้เลือกค่ะ
โอ้ยมะม่วง ยูยูยูอันไหนดีอะเอากับโอโตโร่ดีกว่าแมวนี่ จริงโชคดีนะเรามีแมวลายนี้พอดี
แต่อยากกลับบ้านไปปั่นน้ำผลไม้กินแล้ว ฮัลโหลพลอย จ่ายเงินเสร็จแล้ว อ้าวเราไม่คิดจะช่วยพี่กุ้ยถือของเลยหรือไง เจอที่รถเจอที่รถโอเคค่ะสวัสดีค่ะคริสว่ามันหนีไปซื้อของอะไรแน่เลยแบบเมื่อกี้เห็นข้างล่างเซลล์ 80% มันคงไปซื้อของเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยบอกเจอที่รถ พลอยเมื่อกี้หนูทำอะไรอ่ะทำไมแบบเสร็จช้าจังวะ
ไอ้อึมะ
ถึงบ้านละไปคุณลงก่อนนะขนของขึ้นมาคุณซีเดี๋ยวเอาให้เอารถแข่ง
เดี๋ยวพลอยช่วยดูให้
แต่ตามขึ้นมานะ
เออไปก่อนไปก่อน นี่ไง แฮ่แฮ่แฮ่
ถึงบ้านแล้วค่ะเราก็พอดีว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไปเมื่อกี้นี้เนี่ยไม่มีแครนเบอรี่ราสเบอรี่กับเบอรี่อื่นๆไป
ซึ่งเราก็เลยไปตรง frozen
frozen ซึ่งมันก็เป็นผลไม้สดเหมือนเดิมนั่นแหละแต่มันแค่ frozen มาจริงอ่ะ
แต่จริงๆแล้วผลไม้พวกนี้เป็นผลไม้ที่ค่อนข้างแพงนะพี่คริส
อุ๊ย
พูดเลย
เดี๋ยวไปก็ search ให้เลยเอาข้อมูลมาจากกระปุกนะคะเขาบอกว่ากินเบอร์รี่จะเกิดผลดีกับเรา มีประโยชน์มากมาย ข้อแรกคือต้านหวัดได้ผลเกินร้อยยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใสเปล่งปลั่งแก้มแดงมีเลือดฝาด อันที่สองคือตระกูลเบอร์รี่เนี่ยจะบำรุงสายตาให้สดใสปริงๆด้วย มีส่วนช่วยในการป้องกันอาการอ่อนล้าจากการใช้สายตาอย่างหนัก เช่นพวกแบบเล่นคอมพิวเตอร์เอ่ยเล่นโทรศัพท์เอ่ยแล้วก็ช่วยให้สายตาทำงานได้ดีขึ้นในที่มืด
โทรศัพท์ อืม
ทำตาปิ๊งๆก่อนสิคะกินแล้ว ก็เวลาตาเบลอตาพร่าตาเมื่อยล้าอะไรใดๆกินเบอร์รี่เข้าไปชีก็ช่วยด้วยเพราะฉะนั้นน้ำปั่นเนี่ยดีที่สุดไอ้บอกให้นี่เป็นผลไม้ที่มีวิตามินอุดมบำรุงมากมายมีทั้ง
อืม
A B C E K และโพแทสเซียมและอื่นๆบลาบลาต้านอนุมูลอิสระได้อีกอุ๊ยอันนี้ก็ดีควบคุมน้ำหนักได้ผลเกินคาดเหมาะสำหรับสาวๆที่กำลังหาวิธีคุมน้ำหนักหรือลดความอ้วนง่ายๆแต่ได้ผลแนะนำให้ทานสตรอเบอรี่และบลูเบอรี่ โอ๊ยน่ากินจริง
เปรี้ยว
สนุกมากเลยอ่ะอยากไปซูเปอร์อีกพรุ่งนี้ไปซื้ออีกปะผลไม้อื่นๆ
ไม่คือเอาจริงปะการไปซื้อผลไม้มันไม่ได้ลำบากพวกเราหรอกนะแต่ว่ามันก็คือการเสียเวลาต้องไปซื้อที่ซูเปอร์กลับมาทำกว่าจะเสร็จนู่นนี่นั่นแต่พี่คริสรู้หรือเปล่าว่าพลอยอ่ะซื้อมาให้พี่คริสโดยที่อยู่ไม่ต้องมานั่งปั่น
อยู่ซื้อผลไม้มาเหรอ
เราซื้อขวดเล็กๆมาให้อยู่นี่ Happy New Year นะพี่สาวนี่ เป็นไงคุณพวกนี้คือช่วย
คือนี่คือที่มันบอกว่าไปเข้าห้องน้ำเอ่ยไปอะไรเอ่ยแล้วทำตัวลึกลับบอกพี่คริสลงไปก่อนเหรอคือไปซื้อเนี้ยเหรอ
ใช่ไง ใช่ไง พี่คริสเนี่ยหนูบอกหนูก็แค่เห็นแล้วแหละพี่คริสไปซื้อผลไม้บอกว่าโอ้ยลำบากจริงเลยแบบนี้ง่ายกว่าเยอะคุณเพราะพวกนี้มันมีวิตามินครบในสิ่งที่คุณพูดเมื่อกี้นี่จากกระปุกหมดเลย
อันนี้กินได้ทุกวัน
สบายค่ะ ทุกวันไงคุณ Happy New Year sis
ดีมากค่ะ มันต้องการอะไรมันต้องการอะไร
นี่เห็นไหมพี่คริสมีน้องมะม่วงด้วยแล้วโอโตโร่ด้วยนะนี่เลือกการ์ดมาเองแล้วเนี่ย
นี่ มีมะม่วงและโอโทโร่เล่นใหญ่ไฟแลบไปหมดเลยต้องการอะไรคะ
ไม่ได้ต้องการอะไรแค่จะขอบคุณ sister เพราะว่าปีที่ผ่านมาคุณพี่ทำงานหนักกว่าน้องเยอะคุณพี่ก็คือเอางานมาให้น้องด้วยน้องก็เลยเออ
ถูกต้อง
thank you sis อย่างเงี้ย
ถูกต้องทุกอย่างที่พูดคือถูกต้องฉันทำงานหนักกว่ามันเยอะมาก
ใช่ thank you sis อย่างเงี้ยอะ
น้องแต่กระเช้านี้คือดูยิ่งใหญ่มากให้ผู้ใหญ่คือผู้ใหญ่กรี๊ดเลยนะคือแบบว่าดีเลิศมากแต่จริงๆพี่ว่าพี่จะไม่ให้ผู้ใหญ่พี่จะให้เพื่อนนี่แหละเพราะว่าตาพร่ากันบ่อยมาก
แต่จริงๆแล้วก็คือให้ใครก็ได้นะอายุเท่าพลอยหรือว่าอายุเด็กกว่าพลอยก็กินได้นะ
ใช่ใช่ใช่เพราะมันเป็นพรูนเป็นเบอร์รี่เป็นใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้หมด ใช่ อันนี้เราก็กินสดไปเลยละกันเราไม่ต้องมานั่งปั่นแล้วเนาะเนี่ยเห็นไหมปั่นแล้วก็ยังไงต้องล้างอีกอ้าว
อุล้าง
นี่เห็นไหม
โอ้
ล้างอีกรู้หรือเปล่าทำไมต้องใส่สมูทตี้นิดนึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กินอันนั้นแล้วไม่ต้องใส่อะไรแล้ว
อ่ะมันเลิกลากันไปละ
เลิกละง่ายกว่า
ก็คือกลับมาจากหัวหินเพิ่งถึงบ้านค่ะ เล่นแต่โทรศัพท์ในรถ เมื่อยตามากเดี๋ยวขึ้นไปจะไปกินของขวัญที่พลอยให้ วิตาเบอรี่ค่ะ บำรุงตาซะหน่อยบำรุงตาซะหน่อย